ทักทายเพื่อนๆทุกท่านจ้า มากินหมากขามดองนำกันจ้าเพื่อนๆ พร้อมพริกเกลือค่ะ มาเด้อจ้า ไผอยากนำ น้ำลายแตกค่ะ ส้มนิดหน่อยค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะมากินนำกันเด้อจ้า ใส่มือโลดค่ะ มันจั่งแซ่บ มื้อนี้ตาการบ่ค่อยลมปานใดค่ะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนำเด้อจ้า มื้อนี้เป็นห่วงเพื่อนๆทุกบ้านจ้า ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้เนาะจ้า มากินมะขามดองนำกันค่ะเพื่อนๆ บ่ค่อยส้มค่ะ ส้มนิดหน่อย เพื่อนๆท่านใดผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้รับเงินในอากาศแล้วก็ดีใจนำเด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ยอดวิวเฮงๆ ปังๆ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ